เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม นายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตร ผู้สำเร็จการศึกษา นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเมืองพัทยา เจ็ด บ้านหนองพังแค ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีดร.พิทยา ภิรมย์อ้น ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา นายวุฒิธรแสงอุไร สมาชิกสภาเมืองพัทยา นายทรงวุฒิเจริญจิต ผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายสิทธิชัยอาจทรง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ร่วมเป็นเกียรติในพิธี ซึ่งมีนายสุเทพคล้ายสีแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพัทยา เจ็ด เป็นผู้กล่าวรายงาน ร่วมด้วยรองผู้อำนวยการ คณะครู นักเรียนผู้สำเร็จการศึกษา และผู้ปกครองเข้าร่วม ณ โรงเรียนเมืองพัทยา เจ็ด บ้านหนองพังแค ด้วยโรงเรียนเมืองพัทยา เจ็ด บ้านหนองพังแค ได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตร ผู้สำเร็จการศึกษาชั้นอนุบาลปีที่ สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับเด็กๆที่สำเร็จการศึกษาในระดับปฐมวัย มัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลาย ซึ่งเป็นช่วงเวลาอันสำคัญของการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ระดับการศึกษาที่สูงขึ้น อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความภาคภูมิใจให้แก่เด็กๆ ผู้ปกครอง และคณะครู รวมทั้งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ เสริมสร้างความมั่นใจให้กับเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นต่อไป ตลอดจนส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ทั้งนี้มีผู้ได้รับวุฒิบัตรในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบเก้า คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม เก้าสิบสอง คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน เก้าสิบหก คน โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง
นางสาวธัญมัยศรีปลายงาม นางสาวภาวินีปัทมา นางสาว นายนพคุณอยู่คง นายนพดุลนิคมทัศน์ นางสาวนภพรขาวมะลิ นายณภัทรดีลิ นางสาวนลิสนางสาวนฤมลกิจเสถียร นางสาวนลินทิพย์เพชรงาม นางสาวนัชชาเอี่ยมจิต นายปวีนกแจ่ม นายปณธรหอมจันทร์มีพวก นายพัทรเทพวงศ์กัญญา นางสาวธัญชิตาอินคง หนูเอียด นายเผ่าพงพันธ์มั่งมีผล นางสาวภาวินีศรีสมโพธิสิงโต นางสาววรรณลักษณ์ช่างพัน นางสาววนิสาจันวิไล เชื้อตาทอง นายสุภโชคเชื้อตาทอง
กิรณา ทันเจริญ นางสาวกุลจิรา กุลสอน นางสาวชญาทิพย์ เที่ยงกระโทก นางสาวชนัญญา